สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือบ่อพลาสติก ที่ใช้เลี้ยงปลาตะเพียน ก็เป็นบ่อที่มีขนาดความกว้าง 4 เมตร ความยาวก็อยู่ที่ 15 เมตร ปลาตะเพียนเป็นปลาที่ชอบกินพืช ตอนเช้าก็จะเอาแหนลงให้เป็นอาหาร ส่วนตอนเย็นก็จะเป็นอาหารเม็ดลอยน้ำ ปลาตะเพียนนี่เป็นปลาที่มีความอ่อนไหวต่อสภาพน้ำ คือถ้าน้ำเน่าเสียนี่เขาจะลอยคอ ก็เลยต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ ก็จะประมาณสัปดาห์ละครั้ง ถ้าเรามีพื้นที่ไม่มากก็สามารถทำบ่อพลาสติกเพื่อเลี้ยงปลาตะเพียนได้สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ